เป็นเรื่องแล้วไงทุกคนจากคนที่กินกล้วยไม่ได้ ดันมากินกล้วยได้เฉยเลย มีเรื่องเมามนุษย์ป้าอยู่ท้ายคลิปด้วยนะรอฟัง
มันอร่อยนะ มันอร่อยนะ เออว่าไป
อ้าว คือคลิปที่แล้วอ่ะแม็กถามคนดูว่าจะเอากล้วยที่บ้านเนี่ยไปทำอะไรดี แต่แม็กขอเป็นเมนูเพื่อสุขภาพไงก็มีพี่เอกทีนเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาให้ลองเอาไปอบธัญพืชดูเผื่อแม่จะกินได้ แต่ปกติเนี่ยแม่แม่เขากินกล้วยไม่ได้เลยนะทุกคน ลองเร็ว
โอเค
แม็กปล่อยให้กล้วยงอมแบบนี้เลยนะครับเขาจะได้ยิ่งหวานมากขึ้น เสร็จแล้วก็มาปอกเปลือกออกนะครับถ้ากล้วยบ้านใครลูกใหญ่เนี่ยก็หั่นแบ่งครึ่งได้นะ แต่บ้านแม็กลูกเล็กครับก็จะใช้ทั้งลูกเลย หลังจากนั้นให้ทุกคนหาถุงพลาสติกใบใหญ่ๆนะครับตัดตามแบบในคลิปได้เลย หาเขียงหรืออะไรก็ได้นะครับที่มีลักษณะแบนๆมากดทับ กดเบาๆพอนะทุกคนไม่ต้องให้เขาบางมากแม็กจะใช้ความหนาของกล้วยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรครับเสร็จแล้วก็เอาธัญพืชอบแห้งมาโรยลงไป จะเติมพวกผลไม้อบแห้งก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นลูกเกดที่แม็กทำเองนะทุกคนกดทับอีกทีนึงนะครับเพื่อให้ธัญพืชผสมกับเนื้อกล้วย เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดสักประมาณหนึ่งแดดก็กินได้แล้วครับทุกคน แต่วันนี้แม็กไม่ได้ตากแดดนะ แม็กจะใช้เครื่องอบผลไม้แห้ง ในคลิปที่แม็กทำอ่ะแม็กทำตอนเย็นแล้วไง พอเราใช้เครื่องอบผลไม้แห้งอ่ะเช้ามาเราก็ได้กินแล้ว ที่สำคัญเลยไม่ต้องเจอพวกฝุ่นพวกแมลงอะไรแบบนี้หลังจากอบแห้งเสร็จนะครับทุกคนก็หาภาชนะมาใส่เก็บไว้ได้เลย เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยครับ แต่ของแม็กอยู่ไม่ถึงเดือน แอดมินมันมาทยอยกินกันจนหมด แล้วเหลืออยู่สองชิ้นตอนแรกก็คิดว่าแม่จะไม่กิน ที่ไหนได้ดันอร่อยเฉย สรุปยังไง
อร่อยอ่ะ ไม่ใช่กล้วยเหรอ
กล้วย
ใช่เหรอ
<laughs> กินไม่หยุดเลย
อร่อยอ่ะ